นี่คือสิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด จาก Nubia ที่กำลังสร้างความฮือฮาในโลกเทคโนโลยี ล่าสุดบริษัทได้ยืนยันอย่างเป็นทางการว่าจะเปิดตัว Nubia Z แปดสิบ Ultra ในเดือนตุลาคมนี้ โดยมาพร้อมกับการอัปเกรดครั้งยิ่งใหญ่ ที่อาจเปลี่ยนเกมการแข่งขันในตลาดสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียม แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือชิปเซ็ตเรือธง Snapdragon 8 Elite Gen ห้า ที่ถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีล้ำสุดจาก Qualcomm และการยกเครื่องกล้องที่ทำให้นักถ่ายภาพต้องตื่นเต้นจนไม่อาจละสายตาได้ เริ่มต้นด้วยพลังของชิปเซ็ต Nubia Z แปดสิบ Ultra จะเป็นสมาร์ทโฟน รุ่นแรก ๆ ที่ใช้งาน Snapdragon 8 Elite Gen ห้า ซึ่งเป็นชิปรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Qualcomm ที่เพิ่มประสิทธิภาพอย่างก้าวกระโดด ข้อมูลระบุว่า ซี พี ยู แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เทียบกับรุ่นก่อนประสิทธิภาพ จี พี ยู ดีขึ้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์และ เอ็น พี ยู Neuron Processing Unit สำหรับการประมวลผล เอ ไอ ดีขึ้นถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือตัวเลขที่บอกชัดว่า Z แปดสิบ Ultra จะสามารถเล่นเกมระดับ สี่ เค หรือทำงานหนักได้ โดยไม่มีอาการล่าช้าแม้สักวินาที หน้าจอแบบไร้รอยบากแต่ยังคงความครบถ้วน อีกจุดเด่นคือหน้าจอเต็มขอบที่ไม่มีรอยบากหรือรูเจาะใดๆทั้งสิ้น แทนที่จะใช้กล้องหน้าแบบด้านข้างนูเบียกลับเลือกพัฒนาเทคโนโลยีกล้องใต้หน้าจอ Under Display Camera ให้มีความคมชัดและลดปัญหาภาพฟุ้งที่เคยเป็นจุดอ่อนของเทคโนโลยีนี้ ขณะเดียวกันยังรองรับอัตรา refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และการตอบสนองการสัมผัสแบบ สามพัน เฮิรตซ์ทำให้การสไลด์หรือแตะหน้าจอเป็นไปอย่างลื่นไหลเหมือนไม่มีอะไรมาหยุดยั้ง กล้องที่ปรับปรุงแบบยกเครื่อง สำหรับนักถ่ายภาพหรือคนที่ชอบเซลฟี่ข่าวดีคือ Z แปดสิบ Ultra ได้รับการอัปเกรดกล้องครั้งใหญ่ กล้อง ultrawide ใช้เซ็นเซอร์ขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ห้าสิบห้า นิ้ว จากเดิมเศษหนึ่งส่วนสอง แปดสิบแปด นิ้ว ทำให้การถ่ายภาพมุมกว้างมีรายละเอียดชัดเจน และรับแสงได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ส่วนกล้องหลักก็มาพร้อมเซ็นเซอร์ขนาดเดียวกันทำงานร่วมกับเลนส์เจ็ดชิ้น และรูรับแสง เอฟ หนึ่ง แปด ซึ่งนักทดสอบบางรายเปรียบเทียบเทียบว่าภาพที่ออกมา ดูดีเหมือนถ่ายจากกล้อง ดี เอส แอล อาร์ จริงหรือไม่ คุณอาจต้องรอชมตัวอย่างภาพจริง แบตเตอรี่ที่เพิ่มความอุ่นใจ นอกจากนี้ Z แปดสิบ Ultra ยังมีแบตเตอรี่ความจุ เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ็ม เอ เอช เพิ่มจาก หกหนึ่งห้าศูนย์ เอ็ม เอ เอช ของรุ่นก่อน ซึ่งถือเป็นการปรับปรุงที่สำคัญสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการความทนทานตลอดวันแม้จะมีข่าวลือว่าอาจใช้เทคโนโลยีชาร์จเร็ว แปดสิบ ดับเบิลยู แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แล้วคุณคิดว่าอะไรคือจุดที่นูเบียควรปรับปรุงเพิ่มเติม ถึงแม้ Z แปดสิบ Ultra จะดูทรงพลังทุกด้านแต่คุณคิดว่าการเพิ่มเซ็นเซอร์กล้องขนาดใหญ่ จะส่งผลต่อการถ่ายภาพกลางคืน หรือสภาพแสงต่ำอย่างไร หรือการใช้หน้าจอไร้รอยบากจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของอุตสาหกรรมหรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลย ก่อนที่นูเบียจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคมนี้คุณ พร้อมจะเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้หรือไม่ ใบหน้ากำลังครุ่นคิด